โลกทุกวันนี้หมุนไปไวกว่าเดิม เราต้องก้าวไปให้ทันกับภารกิจเปลี่ยนประเทศไทย พวกเรา VRU พร้อมแล้วที่จะยกระดับการศึกษาไทยให้ก้าวทันโลก ก้าวแรกจุดเริ่มต้นการเรียนรู้ เพราะการศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ ดังพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสร้างคุณสมบัติ สี่ ข้อ ให้คนไทยมีคุณภาพในการขับเคลื่อนประเทศไทยก้าวสู่อนาคต ในการยกระดับการศึกษาสามารถแบ่งออกเป็น สาม ระยะ ระยะที่ หนึ่ง ลงพื้นที่ศึกษาข้อมูล ระยะที่ สอง ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนานวัตกรรม และระยะที่ สาม สร้างเครือข่ายและมีส่วนร่วม
พวกเราคงต้องเข้าใจนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องรับรู้ปัญหาที่แท้จริงของโรงเรียนเครือข่ายก่อน โดยเราอาจจะต้องไปพูดไปคุยกับท่านผู้บริหารของสถานศึกษา ไปพูดคุยกับผู้ปกครองของนักเรียน ไปพูดคุยกับผู้แทนของชุมชน เพื่อที่ว่าเราจะได้รับรู้ปัญหาที่แท้จริง
จึงกลายเป็นยุทธศาสตร์พัฒนาท้องถิ่น ยี่สิบ ปี ด้วยการขับเคลื่อนของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ที่ได้รับผิดชอบในสองพื้นที่นั่นก็คือจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดสระแก้ว โดยได้รับความอนุเคราะห์จาก แปด ภาคีเครือข่ายในการนำเสนอชื่อโรงเรียนนำร่อง ยี่สิบสี่ โรงเรียน ในภารกิจถัดไปจะต้องผ่านการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน จากเอกสารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปเป็นส่วนสำคัญในการวิเคราะห์ต่อไปในอนาคต หลังจากนั้นลงพื้นที่จริงสำรวจปัญหาและศักยภาพจนได้ข้อมูลที่แม่นยำมากกว่าเดิม ทั้งจังหวัดปทุมธานีและสระแก้วมีปัญหาที่คล้ายกันนั่นก็คือปัญหาการจัดการเรียนรู้คะแนนโอเน็ตต่ำกว่ามาตรฐาน ชุมชนมีส่วนร่วมในการศึกษาน้อยที่ต่างออกไปนั้นจังหวัดสระแก้วครอบครัวขาดการมีส่วนร่วมเพราะเป็นสังคมผู้สูงอายุนักเรียนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ปัญหาข้อถัดมานั่นก็คือปัญหาการบริหารจัดการโรงเรียนทั้งสองพื้นที่ครูมีภาระนอกเหนือจากการสอนค่อนข้างมากขาดแคลนครูผู้สอนที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางงบประมาณขาดแคลนและล่าช้าส่วนจังหวัดสระแก้วขาดทักษะการสอนในรูปแบบ Active Learning สำหรับศักยภาพและความสามารถหลักทั้งสองจังหวัดมีความมุ่งมั่นใส่ใจนักเรียนและให้โอกาสไม่ทิ้งใครไว้ด้านหลังในขณะที่จังหวัดสระแก้วมีข้อได้เปรียบนั่นก็คือการมีพื้นที่เรียนรู้นอกห้องเรียนที่กว้างขวางและหลากหลาย
ความคาดหวังของคนในชุมชนเนี่ยหวังไว้กับโรงเรียนในชุมชนเนี่ยก็อยากให้เด็กเนี่ยพัฒนา ควบคู่กันไประหว่างความเจริญกับวิถีธรรมวิถีบ้านชุมชนของเราเนี่ยอยากให้โรงเรียนปลูกฝังอยากให้เด็กลืมอะค่ะ
อยากให้มีอุปกรณ์สื่อเทคโนโลยีอะไรให้เพียงพอสำหรับนักเรียน ถามว่ามีก็มีแต่ว่าไม่เพียงพอสำหรับนักเรียน
อยากให้ห้องเรียนมีสื่อที่ทันสมัย มีอุปกรณ์การเรียนรู้ให้นักเรียนทดลองและปฏิบัติมากขึ้นค่ะ
ก็ ภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ เขียนไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากให้เน้นภาษาอังกฤษค่ะ หนูอยากเรียนเพิ่ม
อยากให้เขามีในเรื่องของความรู้ในด้านวิชาการที่แน่นค่ะนอกจากนี้กระบวนการ Active Learning เนี่ยก็เป็นกระบวนการที่สำคัญนะคะ เน้นให้ผู้เรียนเนี่ยค้นหาความรู้ด้วยตนเอง มาวิเคราะห์เด็กเกิดทักษะกระบวนการด้วยตนเอง แล้วเขาก็พัฒนาตัวเองได้ต่อไปอะค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องของการแนะนำทางเรื่องของอาชีพ เด็กสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เวลาจบออกไปจากม สาม ของเรา
ก็เป็นโอกาสดีที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ส่งบุคลากรนำกระบวนการ พี แอล ซี เข้ามาใช้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ Active Learning เข้ามา ณ วันนี้ครูและบุคลากรของเราพัฒนาเด็กโดยใช้เทคโนโลยีมากขึ้น
และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่ข้อแนะนำในการพัฒนาโรงเรียนจังหวัดปทุมธานี หก ด้านด้วยกัน อันดับที่หนึ่ง ด้านการเรียนรู้ชุมชน ใช้ชุมชนเป็นฐานการเรียนรู้ อันดับถัดมาคือการอบรมเทคนิคการเรียนรู้ อันดับที่สาม อบรมการผลิตสื่อเรียนรู้ และอื่นๆ ในส่วนของจังหวัดสระแก้วนั้นมีทั้งหมด เจ็ด ด้าน อันดับที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning และ Motivation ส่วนในด้านผู้เรียนนั้นคือการต้องการส่งเสริมทักษะทางด้านภาษาไทย อังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ส่วนในด้านบุคลากร คือการจัดวิชาการสอนให้ตรงกับความถนัดของผู้สอน
ท่านคณาจารย์ที่เป็นผู้จัดการพื้นที่ทั้งหลายครับ วันนี้ผลจากการถอดบทเรียนของพวกเราโรงเรียนเครือข่ายของเราจะมีอยู่ทั้งหมด หก รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งเป็นโรงเรียนสอนดี รูปแบบที่สองคือโรงเรียนอาชีพ รูปแบบที่สามคือโรงเรียนพอเพียง รูปแบบที่สี่คือโรงเรียนสร้างสุข แล้วก็รูปแบบที่ห้าโรงเรียนสร้างคุณธรรม สุดท้ายโรงเรียนสีเขียว ทั้งหมดทั้งหกรูปแบบนี้เป็นผลจากความพยายามของพวกเราที่ช่วยกันนะฮะศึกษาวิเคราะห์กำหนดความต้องการร่วมกับคณะครูผู้บริหาร แล้วก็ชุมชนท้องถิ่น เราคงจะต้องช่วยกันมุ่งมั่นพัฒนาให้โรงเรียนเครือข่ายให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ขอให้พวกเรามีความสุขกับการทำงานในปีต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ